Good marketing makes a company look smart. Great marketing makes a customer look smart. Marketing ที่ดีทำให้ธุรกิจอะดูดีมาก แต่ marketing ที่เจ๋งมากๆจริงๆอะมันทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาอะฉลาดมาก
Fastwork Podcast.
5 minutes in trend กับ CK สวัสดีครับทุกคน ผม CK นะครับ ก็ ขอบคุณที่สละเวลามาฟัง 5 minutes in trend กับเราอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ topic สำหรับวันนี้หลายๆคนถามมาว่าทำไม Fastwork ถึงต้องทำ podcast ด้วย มันเกี่ยวอะไรกับฟรีแลนซ์จริงๆ อยากให้มันเป็นแรงบันดาลใจครับ ให้ทุกคนได้รู้ว่า Marketing อ่ะ จริงๆ มันไม่ใช่ expense มันเป็น asset สำหรับคนที่เข้าใจบัญชีนะครับ จะรู้ว่า marketing expense อะเป็นรายจ่ายไม่ใช่ทรัพย์สิน ก็แปลว่ารายจ่ายคืออะไร รายจ่ายคือเราสามารถไปหักรายได้ได้ ก็แปลว่าเราสามารถลดหย่อนภาษี income statement ของเราอะแทบจะเป็นศูนย์ได้เลย Netflix Amazon Apple ไม่มีค่าใช้จ่ายที่เขาจ่ายสำหรับภาษีเลย เป็นเพราะว่าเขาเป็น marketing budget เยอะมากสำหรับผมนะผมเห็นว่ามันเป็นปมด้อยอันหนึ่งของบัญชีเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่บัญชีควรที่จะปรับเปลี่ยนใน 10-20 ปีข้างหน้า marketing ที่ดีจริงๆอ่ะไม่ใช่ expense แต่เป็น asset ลองจินตนาการดูนะครับ SEO สำหรับคนที่รู้คือ Search Engine Optimization SEO คือการสร้างให้เราสามารถ search ใน Google ให้เราโอกาส rank ของเราสูงขึ้น โอกาสที่จะเห็นมากขึ้นใช่ไหมครับ ปกติของบริษัทอะค่าใช้จ่ายของ SEO อะเราจะไปตกอยู่ที่ expense หมดเลย สิ่งที่เราพยายามสร้างอยู่ใน SEO อะเราเหมือนสร้างตึกอันหนึ่งครับ เป็น virtual building เป็นตึกที่เรามองไม่เห็นในชีวิตจริง แต่ว่าเรามองในโลกของ Google ได้ ซึ่งจริงๆ โอกาสในการเห็นตึกเนี้ยมันสูงกว่าตึกตรงข้าม Profit นี่ครับ เพราะว่าโลกของเราอะอยู่ดิจิตอลหมดเลย เราใช้เวลา Google เยอะ เราใช้เวลากับ Facebook เยอะ เราใช้เวลา Instagram เยอะ ก็แปลว่าไอ้ virtual building เนี้ยไอ้ digital asset นี้ที่เรากำลังสร้างอยู่จริง ๆ แล้วอ่ะมันคือ asset เพราะมันเป็นสิ่งที่เราสามารถต่อยอดได้เรื่อยๆ However นะครับ ไม่ใช่ทุก marketing คือทรัพย์สิน Good marketing makes a company look smart. Great marketing makes a customer look smart. Marketing ที่ดีทำให้ธุรกิจอะดูดีมาก แต่ marketing ที่เจ๋งมากๆจริงๆอะมันทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาอะฉลาดมาก จริงๆ สุดท้าย marketing expense ถ้าอะไรที่เป็นขายตรง เอ้ยซื้อของผมของถูกซื้อ 1 แถม 2 อะไรอย่างเงี้ยครับคอนเทนต์พวกนั้นอะมันไม่ได้ทำให้ลูกค้ารู้สึกดีกับตัวเอง marketing พวกนั้นอะก็เลยจะกลายเป็น expense แต่ว่า marketing ที่สร้าง branding ให้กับเรา สร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าให้กับบริษัทพวกเนี้ยเป็น asset บริษัทที่ผมค่อนข้างปลื้มเลย ชอบมาก ๆ คือโจรสลัดคอนเทนต์เขาใน Facebook อะแทบจะไม่มีคอนเทนต์ที่ขายตรงเลย ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีคอนเทนต์ที่บอกว่าเฮ้ยมากินร้านสลัดผม สลัดผมดีที่สุด สลัดผมอร่อยกว่าร้านอื่น ไม่มีนะครับ แต่ว่าคอนเทนต์ที่เขาทำอยู่ใน Facebook กับ Instagram ช่องทางมีเดียของเขาอะมันคือเกี่ยวกับว่าทำไงก็ได้ให้ audience อะ health conscious มากขึ้น เข้าใจว่าสารอาหารของแต่ละอันอะมี benefit กับร่างกาย หรือว่าไม่มี benefit กับร่างกายอย่างไรได้บ้าง อันนี้คอนเทนต์ของเขาจ๋าๆเลยนะครับ โดยที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับร้านสลัดของเขาเลย ซึ่งสิ่งที่เขาสร้างตรงนี้มันสร้างความน่าเชื่อถือมันสร้างแบรนด์ ทุกครั้งที่เราเดินผ่านโจรสลัด เราอาจจะลืมนะว่าโจรสลัดจริงๆแล้วมันคืออะไรมันอาจจะเป็นน้ำสลัดเราอาจจะลืมสิ่งนี้ แต่ว่าเราจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่โลโก้นี้ทำให้เรารู้สึกวันนั้น ผมว่ามันเป็น pioneer ของ marketing ทุกวันนี้เลย เขา ahead of the time มากๆ ผมอยากให้ทุกคนกลับไปลองคิดดูนะครับคอนเทนต์ที่ธุรกิจตัวเองทำอยู่ หรือคอนเทนต์ที่เราเห็นทุกวันนี้ มันเป็นคอนเทนต์ที่ take หรือคอนเทนต์ที่ give คอนเทนต์นี้คือเกี่ยวกับว่าเฮ้ยซื้อของผมซื้อของผมผมดีที่สุด หรือคอนเทนต์นี้คือเกี่ยวกับว่าผมอยากจะสร้าง value ให้คุณ อาจจะเป็นความรู้อาจจะเป็นรอยยิ้ม อาจจะเป็นแรงบันดาลใจ ซึ่ง value มาหลายๆฟอร์มมากๆ แต่ว่าสิ่งที่เราให้กับลูกค้า สิ่งที่เราให้กับ audience จะเป็นสิ่งที่เราสร้าง branding แล้วก็น่าความน่าเชื่อถือในอนาคต ก็เลยเป็นจุดประสงค์ที่ Fastwork ตัดสินใจที่จะสร้าง 7 Series Podcast บอกตรงๆนะครับ freelance platform economy ของผมคือเจ๋งที่สุดต้องมาใช้ของผมถึงเติบโตได้ไม่ใช่ไม่เกี่ยว แต่สิ่งที่ทีมผมกับผมหวังแค่อย่างเดียวครับ คืออยากให้ทุกคนพอได้ฟัง podcast พวกนี้ อยากให้ทุกคนรู้สึกดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง ทีมของผมกับผมอยากจะสร้าง value ให้กับท่านผู้ชมให้มากที่สุดครับ อยากจะ give 100%แล้วก็ take 0%เพราะผมเชื่อว่าการทำเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราสามารถสร้าง virtual building ของ Fastwork ขอบคุณมากครับทุกคนที่รับฟังสำหรับวันนี้นะครับ ก็ติดตามจากช่องทาง Fastwork ได้ 5 Minutes in Trend พฤหัสหน้า ก็สวัสดีครับ